ประวัวววตาาหวจจิหลวงพ่อเงินวัดบางพลานจังหวัดพิจิตรพระเเคจิอาจารย์รุ่นเก่าที่ยังทรงคุณทรงปฏิหารเรื่องราวมาจนถึงปัจจุบันหลวงพ่อเงินวัดบางพลานจังหวัดพิจิตรย่อมเป็นหนึ่งในชื่อครูบาอาจารย์ที่ผู้มีจิตศรัทธานึกถึงและเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์รูปสําคัญของเสด็จเตีย่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หลวงพ่อเงินพุทธโชติเกิดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2353 ตรงกับราชการของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล้านภาลายเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้นมีผู้คนมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนให้ไม่ขาดสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่านเช่นหลวงพ่อพิษวัดขมังที่มีชื่อเสียงในด้านตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อน้อยวัดคงคาราม ผู้สร้างตะกรุดหนังปลากระเบนและตะกรุดหนังอีเก้งปลาัดชุ่มวัดท้ายน้ำหลวงพ่อหอมวัดหลวงหลวงพ่อนวลวัดหาดมูลกระบือหลวงพ่อฟุ้งวัดปากน้ำหลวงพ่อขำวัดโพเตียหลวงพ่อไผ่วัดท่าหลวงพลผู้สร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจำลองหลวงปู่ผูวัดท่าล่อเป็นต้นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านสามารถรู้วาระจิตผู้มาเยือนโดยอย่างวิเศษได้อย่างมหัศจรรย์และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ชาวบ้านได้อย่างชงัดอีกด้วยเคยมีผู้ไปลองดีกับท่านท่านก็แอนอ,อกให้ยิงแต่กระสุนไม่ยอมออกจากลำกล้องความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งอัจฉริยะของหลวงพ่อเงินบางพลานนับว่าร่ำลือกันไปไกลมากจนถึงขนาดเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ ก็ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยอภินิหารของหลวงพ่อเงินนั้นยังคงความเข้มขลังอยู่ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินได้แก่ต้นโพที่หลวงพ่อเงินได้หักกิ่งมาปักไวร้ริมน้ําหน้าพระอุโบสถว,วัดวังตะโกก่อนจะนํามาปักหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตขอสิ่งทายไว้ว่าหากวัดท่านจะเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้กิ่งโพกิ่งนี้จงแตกกิ่งก้านกว้างใหญ่ไพศาลด้วยเถิดต่อมาไม่นาน กิ่งโพนั้นก็ออกรากอย่างลึกลงและงอกงามเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมๆกับวัดของท่านที่ท่านได้สร้างขึ้นมาเมื่อตอนที่ท่านอยู่ที่วัดแห่งนี้ท่านได้ทําแคร่ไม้ไว้ใต้ต้นโพเพื่อไว้พักผ่อนอิริยาบถของท่านแต่เมื่อท่านได้สิ้นชีวิตลงแล้วพระครูพิมูลธรรมเวสเจ้าอาวาสได้ทําการสร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่แทนหลังเดิมซึ่งแก่ชรามากแล้วแต่กิ่งก้านของต้นโพของหลวงพ่อ ได้มาปิดบังหน้าพระอุโบสถทําให้ขาดความสวยงามไปมากท่านพระครูธรรมเวทจึงได้ว่าจ้าให้ชาวบ้านมาทําการตัดกิ่งเหล่านั้นออกไปแต่ไม่มีชาวบ้านคนไหนที่กล้าจะเสี่ยงกับงานที่กระทบกระเทือนของหลวงพ่อชิ้นนี้เลยในที่สุดพระครูพิมูลธรรมเวทจึงได้นำดอกไม้ทูบเทียนมาจุดบอกกล่าวขอความการุณาจากหลวงพ่อเงินโดยการที่ทำการตัดกิง่งโพในครั้งนี้ ก็เพื่อจะทําให้วัดสวยงามขึ้นมิใช่เป็นการดูหมิ่นลองดีอะไรกับหลวงพ่อและขอให้หลวงพ่อหักให้ด้วยจากนั้นมาเพียงไม่กี่วันประวัวววตาางงหวจจิหลวงพ่อเงินวัดบางพลานจังหวัดพิจิตรพระเเจิอาจารย์รุ่นกล่าที่ยังทรงคุณทรงปฏิหิย์เรื่องราวมาจนถึงปัจจุบันหลวงพ่อเงินวัดบางพลานจังหวัดพิจิตรย่อมเป็นหนึ่งในชื่อครูบาอาจารย์ที่ผู้มีจิตศรัทธานึกถึง และเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์รูปสําคัญของเสด็จเตีย่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หลวงพ่อเงินพุทธโชตเกิดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2353ตรงกับรัชการของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลายัยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางพลานจังหวัดพิจิตรท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้นมีผู้คนมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ไม่ขาดสาย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่านเช่นหลวงพ่อพิษ